มาอัปเดตกันหน่อยฮะมะขามพันตอซากของน้าเล็กว่าไปถึงไหนแล้วนะ ตอนนี้ก็เริ่มงามกันแล้วนะ ใส่ลวดดัดก็พอสมควรแล้วนะ เนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ เรามาอัปเดตบอนไซของน้าเล็กหน่อยก็เป็น บอนไซมะขามพันตอซากนะ ก็ถือว่าเป็นงานศิลปะที่เราอยากจะกำหนดให้มัน มีความอ่อนหวานใน ต้นมะขามนะที่เป็น ไม้ที่ดูเหมือนว่าเป็นไม้ที่ แข็งแกร่งนะเป็นไม้ที่ ดูแล้วไม้ถือว่า ความแข็งแกร่งความน่าเกรงขามนะของต้นมะขามเนี่ยนะ แต่วันนี้จะมาดูในมุมของความอ่อนช้อยนะ เห็นไหม ลำต้นเขาขึ้นนะน้าเล็กก็จะพัน รอบเนี่ยนะ ให้พันเลื้อยรอบต่อขึ้นไปเรื่อยๆนะ แล้วก็จะมีกิ่งออกรอบข้างนะ เนี่ย ทั้งด้านหน้าด้านหลังมีหมดนะ แล้วก็ค่อย เป็นชั้นเป็นชั้นขึ้นไปเรื่อยๆนะเราค่อยสร้างกิ่งไปเรื่อยๆนะ เนี่ย ทีนี้ชั้นบนนะก็จะให้มันเป็น พุ่มนะก็ต้องรอสักนิดหนึ่งนะจะเป็นพุ่มคลุม ตอซากตัวนี้ ก็ต้องใช้เวลานะ ก็อัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆนะ คือทำเลี้ยงพวกนี้ต้องใจเย็นนะ อายุของมะขามตัวนี้ก็น่าจะประมาณสักปีหนึ่งนะ ก็ถือว่า ยังเล็กอยู่ ความเก่าความแก่ความเก๋าความกึกของเขา ยังไม่ได้ฮะนะแต่ว่าก็เริ่มมาแล้วฮะเริ่มมา เราเริ่มเห็น เนี่ย ลายของ ลำต้นเขานะ เนี่ยเริ่มเห็นลาย อาจจะยังไม่ชัดเจนก็ต้องรอไปเรื่อยๆนะ ใจเย็นๆนะ เลี้ยงไม้ บอนไซนะก็ต้องใจเย็นๆกับเขาไปเรื่อยๆนะต้นไม้ อ่ะครับผมสำหรับวันนี้ก็พามาอัปเดตดูบอนไซของน้าเล็กนะที่ชื่อว่า มะขามพันตอซากครับผม ครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องจิตในสารพีชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันครับผมสวัสดีครับ